กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่ากำลังสิออกแต่เฮือนพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายกำลังสิเมื่อพี่น้อง ป้าโหลดผมกระเท่เท่ซุปเปอร์เป็นพี่น้องเอ้ย
ไปเลย
เท่ขนาดเลยป้าป้าตามก้นกัน
เอากันได้ไปใส่พี่น้อง
พี่น้องกำลังเดินทางพี่น้องเอ้ยสนี่คอยคอยนะสนี่ คอยเน่ คอยเน่ ป้าบอกว่าสนี่สิพาไปใส่มือนี่พี่น้องเอ้ย ถ่ารุ่นถ่าส้มนกันนะพี่น้องโอ้โอ้โอ้ เอาดีๆเลยเอาดีๆ เอาดีๆทางสะปัดมีแต่คุ้มแท้นี่ พี่น้องเอ้ยทางกับโพดโพ ธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อส้มวิวไปนี่แหละตามทางนี่แหละ มือนี่จักสิไปทางใดมือนี่ถ่ารุ่นถ่าส้มกัน แม่น้องแก้มบุ๋มสิไปไสแหน่ หัวผู้บ่าวน้อยกายแล้วว่านี่เนาะ
เออบ้านโตอีกแล้วนี่
บาโตสะปัดกระดอกกระเดี่ยที่เฮาก็เลยฟุ้ย เป็นผู้บ่าวน้อย ตอนนี้มีอารมณ์นะเป็นเห็นผู้บ่าวน้อยกายทาง เห็นผู้บ่าวน้อยกายทางเมย
แม่โอ้ยพอได้ต่อที่คุณที่ว่าแล้ว
แม่นแล้วจ้า ไปได้ต่อชีวิตที่ว่าขึ้นเลย
ไปวะ มาว่ามันใหญ่แล้ว
ทางก็มีแต่คุมเด้อพี่น้องเอ้ย
ส่วนมากเลยแก
มาเลยค่ะ อ้าวโถ่ โอ้โหเลย โอ้โอ้ เอาดีๆให้เอาดีๆมีแต่คุมเลย ปลาลูกเอ้ย
แต่แค่เนี่ยแต่คนบ่ได้โต๊ะ
โอ้ย ฝนหากระบอกตกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละน้อย
คนตกในเพื่อ เฮ็ดหนึ่งยังสองมื้อสามสองมื้อนี่
ลองมือบ่ โอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มก็เป็นบ้าพี่น้องเอ้ย
สองมื้อนี่แล้ว
สั่นล้วนๆเลียนๆพี่น้อง จะว่าเห็นหัวขมือเขานำบ่จ้ะ ยามโทรศัพท์ตกจากรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่าหนทาง แนวใด แบบนี้แหละชีวิตประจำวันเราก็ไปทางใดก็ขี่แต่รถจักร คุ้มมันสิเป็นอันอื่น
อย่างนี้รถใหญ่ขี่ด้วยนะ
เออ อยากได้น้ำหมูเด้อเนาะเฮ้ย ไปทางใดก็คือสิบ่ดำเนาะ
ว่าว่าสื่อได้พี่น้องคือความผ่านเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้คือความพันซะแหละอุ้ยเนาะเฮ้ย
การลมๆแรงๆน้องเอ้ยการบ่ถึงแรง
โอ้ยคือสิบ่ได้ดอกเฮ้ย พันลมๆแรงๆก็พันไปซื่อๆแหละ ป้าเจอทาง พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดพี่แล้วพี่น้องเอ้ย อ้า ใกล้สิฮอดบ้านแล้วเด้ย พอตายเมื่อเฮาก็นำมาพี่น้องเอ้ยนำมาเป็นสะพานบุญต่อพี่น้อง สนี่ได้นำก้นทะลี่ทะลี่นะ โอ้ กล้องสั้นกล้องเส้นก็ขอโทษขอไปหลายๆเด้อ
ถ่ายก็กันเด้อ
กล้องล้างแล้วนี่
จะเป็นทางนี้
อ้าวพี่น้อง น้องนัดครับแล้วพี่น้องเฮ้ยเปลี่ยนคันขี่ ตอนน่ะขี่น้ำสนีตอนนี้มาขี่น้ำน้องนัดแล้ว ทางก็คือเห็นนี่แหละทางกันนะเลย อ้าว นี่แต่คุ้มคอยนะก็เลย
ว่า นั่นจะนี่ที่ไว้เนาะ
อันนี้ขี่ไว้เนาะ สนีแต่ก็บ่าวต่ายพี่น้องเอ้ยสาม สามคันสี่คนไปนำกันนี่ ไล่ก้นเลย โอ้
เล่นเด้อ
โอ้
ก็ได้
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเนาะ โพดโพพี่น้องเอ้ย อุ้ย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  แล้วเนี่ยก็ตีนดงเลยใกล้สิฮอดคำสีดาแล้วพี่น้อง
ได้เด้อ
ใกล้สิฮอดคำสีดาแล้วทางแถวอันต่อต่อต่อเฮาสิไปนี่แฮงลำบาก มีแต่คุมเลย อ้าว สนี่ก็ขี่ไว้เด้อเลย โอ้ทะลี่ทะลี่พอ พี่น้องตอนนี้ก็ฮอดบ้านคำสีดาแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดบ้านคำสีดาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ แม่น้องแก้มบุ๋มใส่เห็นหลายๆบ้านอยู่ดอก ป้าลุงเอ้ย ขี่รถจักรมันก็เต้นแน่แหละ ตามเส้นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ลังฮอดทางแยก
ถ้าคุณละ
ป้าทาง โพดโพเลย มีแต่คุ้มเนาะ มันอยากมีคุ้มมาแต่แถวนี้เลย
ผมดีก็มาได้คุ้มมาลงมา
คุ้มกับโพดโพกันแล้วกันลูกเอ้ยโอ้โห คุ้มคุ้ม มันเหลื่อมตาอ่ะมันสิบ่เห็นคักปานใด แต่ว่ามีแต่คุ้มเนาะ
ออกไปในบ้านกระดาน
ต่อไปนี่เป็นบ้านกระดานเด้อ อันนี้ก็บ้านคำสีดา
บ้านกระดานมันจำพร
บ้านกระดานเมืองจำพร อันนี้ได้อเฮ้ย บ้านคำสีดาอันนี้เด้ เมืองจำพรบ่ เออ ธรรมศาสตร์
เราไปเห็นแต่ตรง
ตาเห็นแต่ส่ง ไปก่อนเฮา อ๋อ สนี่บิดบิดเลยพี่น้องเอ้ย บิดเลยจ้า โอ้โหหากฮอดครัวบ้านกระดานเมืองจำพร กำลังสิเข้าบ้านเขาเจ้าเนาะ
เอาเรื่องรับของเรา
แดดแดดพี่น้องเอ้ย กำลังสิเข้าบ้านเขาเจ้า
เขาคนกำลังออก
ลองดูข่าวเขาเจ้าน่ะกำลังออก
เดือนหน้าเดี๋ยวเห็นเขาเคี้ยวแล้ว
แม่น นี่
จะได้เห็นแต่เตาเพื่อน
มันออกน้ำเบิดแล้วมันมาไปกะ
เอามาเล่นกินเขานะ
นี่คือบ้านกระดานนะพี่น้องเด้อเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต แม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้ผ่านหลายบ้านหลายเมืองมาเพื่อจะฮอดบ้านบ่าวต่ายเนาะ ลำบากหนทางกับพี่น้องเอ้ยไปมาก็ยาก โอ้โห โอ้ยโพดโพว่าทางโอ้โหโอ้ โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย น้อง กระโพดกระโพดว่าหนทาง กายบ้านกระดานไปแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าบ้านสิเข้าบ้านบ่าวต่ายไปแล้วบัดนี้ ถ้าไปรุ่นไปส้มนำกันพี่น้อง จักสิได้ ทาง <laughs> พี่น้องเอ้ย เว้าก็จนบ่เป็นเว้าเลย หนทาง โพดโพ อุ้ย เล่นเรา อุ้ย พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อต่อไปช่องน้อยๆเป็นอ้อมมุกอ้อมใจให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม สบายดี